เป็นมอเตอร์ไซค์ นะครับหลังจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะเป็นหางเครื่อง ทางสำนักงานธกส.จังหวัดมุกดาหารโดยท่าน ผลงานนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง นายกสมาคมนะครับทางลุงชายหน้าธกส.บ่ว่าจะเป็นทางบริษัททิพยะนะครับ ที่ทางด้านผู้ที่เพิ่นมาร่วมกันร่วมงานนะครับรวมทั้งพี่น้องผู้ที่ นะครับ ในส่วนของ ผู้ที่เพิ่นอันนี้คือกล่องรางวัลที่ทางด้าน ทางธนาคารเพิ่นจัดเตรียม
อ้าวมือนี้เต็มที่เลยช่อง 5 ช่อง 3 ช่อง 6 ช่อง 7 IPV แล้วก็ต่างๆมากมายเลยเนาะ
ข่าวท้องถิ่น
วันนี้ครับ
ข่าวท้องถิ่นนะครับ
ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน36นี่ก็คือชิ้นส่วนของผู้ที่มาร่วมฝากเงิน เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเป็นต้นไปคืนหลังไปนะครับนี้จะต้องมีคนที่โชคดีห้ามเอารางวัลที่ 3 ห้ามเอารางวัลที่ 2 หรือห้ามเอารางวัลที่ 1 ไม่เพราะเราถือว่า 2,000 บาทต่อ1สิทธิ์ บางคนอันนี้คือทางผู้จัดการสาขาทุกสาขาก็ได้
นะครับ
ไอ้จังใดก็เฮ็ดไอ้กล่องเปิดขึ้นมาทั้งๆเลยนะ
รางวัลแรกครับพี่น้องผมรางวัลแรกเป็นรางวัลที่6นี่ครับพัดลมนะครับพัดขวาหมูครับ รางวัลนี้ครับ พัดลม
แสงนี่ยังก็ 42 รางวัลนะครับขณะนี้คุณลุงชัยกำลังจะ มอบ
หาผู้เสิร์ฟก่อน นะครับ
อ่านไล่ซื้ออย่างรวดเร็ว แล้ว
การจัดงานวันนี้ เป็นการจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับ ซึ่งธกส.เราเนี่ย ให้ประชาชนได้รับการฝากเงินนะครับ ประเภทมีรางวัล ซึ่งการฝากเงินประเภทนี้ก็คือผู้ฝากเงินครบ 2,000 บาทนะครับ จะได้ บัตรชิงรางวัล1บัตรนะครับ ถ้า 4,000 บาทก็2บัตร มีระยะเวลาการฝากไว้ 6 เดือนนะครับ ที่เราจะรวบรวมยอดสะสมนะครับทุก 6 เดือน ปีหนึ่งก็คือ 2 ครั้งนะครับ ประมาณวันที่ ประมาณเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนมกราของช่วงทุก 6 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีของผู้ฝากเงินที่มีโอกาสจับรางวัลนะครับเป็นรางสิ่งของ เช่นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ตู้เย็นทีวีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนได้ มีโอกาสออมเงิน แล้วก็มีโอกาสได้ถูกรางวัลด้วย แล้วก็เป็นการสร้าง การออมเงินให้กับประชาชนนะครับ
เกษตรกรประสบปัญหาภัยแล้งทางธกสมีโครงการอะไรช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งครับ
ขณะนี้นะครับภัยแล้งก็เริ่มจะคลี่คลายนะครับ ก็ฝนตกลงมา แต่ว่าถ้ามันแล้งจริงๆเนี่ย ทางธนาคารเองก็จะมีวิธีการช่วยเหลือเกษตรกรโดย การขยายการ ชำระหนี้นะครับ เป็นรายปี อย่างเช่นว่าปีนี้ หนี้จะต้องส่งภายใน31มีนาของทุกปี ถ้ามันแล้งจริงรายนั้นในพื้นที่นั้นเราก็จะขยายหรือ ให้ผ่อนผันในการส่งชำระหนี้นะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการให้เงินกู้ไปเพื่อเสริมสร้างอาชีพอื่น ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น จากที่อาชีพเดิมที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งนะครับ